ไปเร็วๆร้อน ไปถูกไหมร้อน
มีอะไรเหรอ ส้ม เมื่อกี้ทำไมร้องทำไม ขอฟังเสียงหน่อยสิ อ๋อ เสียงส้มมันน่ารักไง ก็เลยอยากฟังเสียง ร้องอีกได้ไหมส้ม อ๋อเหรอ ยังไงอีกแล้วเร็วเร็วเร็วขอฟังเสียงอีก โอ้ยไม่ดูก้น โอ้จะตามณดาออกไปข้างนอกณดาไปเซเว่น ทำไมล่ะณดาไปเซเว่นเดี๋ยวก็มา โอ้ณดาไปเซเว่นอยากออก
ไม่ได้ตั้งใจจะเอาไปยิงหรือไปฆ่าแค่เอาไปขู่แล้วที่ทำไปเนี่ย
ส้ม
เป็นคนไม่ดี
ทำไมอยากออกเหรอ
จะมาไถเงินเขาเขาก็เลยต้อง